สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ด่วนที่สุด จังหวัดที่ห้ามธนาคารทุกแห่งให้บริการ ประกาศคำสั่ง จังหวัดที่ห้ามธนาคารทุกแห่งให้บริการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่เอกสาร ลงนามโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เรื่องขอความร่วมมือให้ธนาคารทุกแห่งในจังหวัดพะเยาให้บริการเฉพาะประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดยส่งถึงประธานชมรมธนาคารจังหวัดพะเยา ระบุว่า จากการที่กระทรวงสาธารณสุขให้คนไทยทุกคนได้รับวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ตามความสมัครใจครอบคลุมอย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบของประชากรตามมติคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติครั้งที่ สองทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และคณะกรรมการติดต่อแห่งชาติได้กำหนดให้บริการจัดการให้บริการวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของแต่ละพื้นที่อยู่ภายใต้การดำเนินการของคณะกรรมการติดต่อจังหวัด และนายกรัฐมนตรีมีนโยบายเปิดประเทศตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจังหวัดพะเยาได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จำนวน สองแสนหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดเก้าแปด ณ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ ในการนี้จังหวัดพะเยาจึงขอความร่วมมือท่านให้บริการเฉพาะประชาชนที่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มาแล้วอย่างน้อย หนึ่ง ครั้ง โดยต้องมีเอกสารรับรองหรือเอกสารรับรองในแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือสติกเกอร์สัญลักษณ์ยืนยันได้รับการฉีดวัคซีนไว้บริเวณหลังบัตรประจำตัวประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ